หนึ่งชั่วโมงเต็ม ชั่วโมงกว่าปะ รออะ
ก็ตอนเข้าไปสั่งก็ประมาณสิบเอ็ดโมงห้าสิบ
ตอนนี้ <laughs> บ่ายโมงไอ้เจ้ามึงได้กิน
เพิ่งได้กินตอนนี้ค่ะ
อ่าแล้วแต่แก้วสวยชอบ
อันนี้เกอิชาแน่เลยคิดว่า
อ่าลองชิมดู
อืม อืม
เวอร์ใช่ไหม ชิมดู มันเป็นกาแฟคั่วอ่อนอะ
ใช่ก็เกอิชาเป็นแบบนั้น
เรากินกาแฟเข้มมาแต่สกัดดี สกัดดี แต่ไม่อินกับกาแฟคั่วอ่อน แต่สกัด
มีคน มีคนไม่อินกับเกอิชาแก้วละแปดสิบห้าบาทนะฮะ
ไม่แต่มันโอเคนะแต่มันอร่อย อันนี้อะไรนะ
บันนอฟฟี่ลาเต้
อืม
สรุปอร่อยกว่าเกอิชา
อืม ครีมจัดเลยอะ โหอร่อย
สรุปแล้วอะกาแฟนมอร่อยกว่า
เขาทำกาแฟแฟนซีอร่อยวะ อืม Uno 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 tre tre uno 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 uno.